น10 รอบ หมุนกลับไป หมุนเอวหมุนเอว นับ1 ถึง 10หมุนกลับมาเอามือจับเอวมือจับเอวเอาหมุนกลับมา ไม่ใช่ได้นี่นะหมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้ แตะปลายเท้าแตะปลายเท้านับ1 ถึง 10เก่งมาก การที่หน้ายืดตัวขึ้น ขยับขาขึ้นมา1 2นับ1 ถึง 10ว้าว เก่งมาก เอาที่การมวยเอาการมวยขึ้นมานั่นแหละเอาถนัดข้างขวาใช่ไหมครับเอาข้างซ้ายมาข้างหน้า นั่นแหละเอาการมวย นั่นแหละเอาการมวยไว้โยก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 ไว้ โยกไว้ เดี๋ยวนะตัวไม่เกี่ยวนะตัวไม่เกี่ยวนะ ยกขายกขา ไปขวา โอ้ กลับมาไปขวา ไปขวา ไปขวาเย้ 1 2 1 2ดีทีนี้ต่อยรัว4 ครั้ง1 2 3 4กลับมาเริ่ม1 2 3 4กลับมาเริ่ม1 2 3 4เอานะทีนี้ต่อครับทีนี้ต่อยสวนนะทีนะนะทีนะเฮ้ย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 กลับมาเอาเริ่ม4 มัด1 2 3 4การมวยเริ่มไหม1 2 3 4เก่งมากมาโอ้ยนะเอาแรงนะเริ่มเอา ศอกเข้าไป ศอกเข้าไปเฮ้ย น็อกแล้วมาเฮ้ยน็อกแล้วมาดิมาดิครับมาเฮ้ย ตอกตอกเอ้ยตามเขา นิดเดียวนิดเดียว ศอกซ้ายศอกข้างซ้ายข้างนี้นะศอกข้างเลยศอกมาศอกมาเฮ้ยโอ้ยศอกศอกซ้ายเฮ้ยไม่โดนเป้าเลย นี่มาเฮ้ยศอกเข้าไป ศอกเข้าไปศอกเข้าไปศอกเข้าไปนี่เอาเฮ้ย เอาข้างนี้จากข้างหน้าเอาไปข้างหน้า โป้งเข้าไปโป้งเข้าไปโป้งเข้าไปเฮ้ยโป้งเข้าไปโป้งเข้าไปทีนี้ มาอัปเปอร์คัตขวา งัดขึ้นมาเนี่ยเรามาขวานะโป้งกำไม่ได้นะกำกำ ต่อยโป้งโป้งเอาลองดูเฮ้ยเอาเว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 ้ย เอาข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยเอากลับขาเข้าไปเอาขาเข้าไปเอาข้างนี้ เอาข้างซ้ายขึ้นมาต่อย ข้างนี้ต่อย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  ข้างนี้เป็นหมัดขวานะ ต่อยตรงนี้นะ ต่อยตรงนี้ ต่อยมา เฮ้ย โอ้ย ต่อยขวา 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 เฮ้ย ตองแล้ว ต่อยขวา ต่อยไปอีกที เอาการด้วย ทีนี้ฟันศอกเริ่มศอกนะ ศอกนี้ เอาศอกนี้นะ เอาศอกมา ศอก เอา โอ้ย มองเข้ามา เฮ้ย นี่แน่ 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 ตี การมวย การมวย เอายกการไป แทงเข่าขวา เอาแทงเข่ามา แทง เอาเว้ย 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 เอาข้างซ้ายมา เอา เตะ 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 นี่ เอาข้างขวาใหม่ มาเริ่ม แทงเข่า ตี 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 นิ้วหาย นิ้วหาย ได้ เอานิ้วนางติด เอานิ้วโป้งเข้ามา หนึ่ง สอง สาม เก่งมากครับ ดี อันนี้ก็ติด เอาทำร่วม โหดโหด โหดโหด ยังไง โหดโหด นักมวย โหดโหด โหดโหดเลย โหดเลย โหดโหดเลย เฮ้ย
ดีใจเหรอ
ดีใจ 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 มาครับ มา ต่อยขวา ต่อยขวามา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ต่อยซ้ายมา ตีไง ฟันศอกเข้าไปนะ ตีไกล ตีไกล นะ จำได้ป่ะที่ครูสอน มีศอกขวา เฮ้ย ศอกเข้าไป ศอกเข้าไป ศอกซ้าย ศอกเข้าไป ศอก นี่แน่ นี่แน่ เอาเข่าขวา เข่าขวา ตี เข่าขวาห้าทีเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดี เอาข้างซ้ายของผมเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เตะขวานะ เตะขวามา เตะขวา เตะ โอ้ย โอ้ย ยกกลางไป ไปขวา ไป ไปขวา ไปขวา ไป โอ้ย ทางนี้ ทางนี้ โอ้ย ไปซ้าย โอ้ย เอาข้างขวาขึ้น นี่แน่ นี่แน่ ซ้าย เอ้ย เอ้ย นี่กระโดดถีบนะ โอ้ย ถีบแล้วมา เฮ้ย โอ้ย ถีบแล้ว โอ้ย ต่อยขวา ต่อยเข้าไป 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 ซ้าย ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไป เอาถีบมา ถีบแล้ว ถีบ โอ้ย ถีบ โอ้ย เอาศอกขวา ศอก นี่ไง นี่ไง ศอกซ้าย นี่ไง นี่ไง เอาเตะขวา เตะขวา โอ้ย โอ้ย ถึงเวลาเตะขวา เอามือซ้ายมาข้างบน ดึงมือขวาลงข้างล่าง นี่นะ เตะขวา โอ้ย โอ้ย เตะซ้าย โอ้ย โอ้ย เอาถอยหลังไป โอ้ย ไม่ถึง ไม่ถึง ใกล้ๆ มา ถีบ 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 โอ้โห แรงเลย เฮ้ย โอ้ย ต่อยขวามา เฮ้ย นี่ไง ต่อยมา นี่ไง เตะซ้าย นี่ไง นี่ไงศอกขวาศอก นี่ไงศอกซ้ายมาไอ้เข่ามา นี่เข่ารัว10 ครั้งเข่าเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เข่าซ้าย10แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเลยกระโดดขึ้นศอกขึ้นมากระโดดขึ้นโอ้ยกระโดดขึ้นมา โอ้ยถีบขวามาเฮ้ย โอ้ยถีบมาเฮ้ยโอ้ยถีบมาเฮ้ย โว้ยเอาถอยไปเลยถีบเฮ้ยว้าว ไปเอาไปกระโดดถีบนะเอาเท้านะใช้เท้าถีบนี้นะเอาถีบมาเฮ้ยเฮ้ยว้าว ต่อยขวามาเฮ้ยต่อยมานี่ไงต่อยซ้ายมา นี่ไงมา นี่เขามีความสุขกับการเรียนด้วย